เพราะโดยปกติแล้วนะคะ อาการเจ็บหลังคลอดเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น โดยเฉพาะเมื่อหลังคลอด 3 เดือนไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าผ่านไปเกือบปีแล้ว อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ยังมีอาการเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คลิปนี้จะมาไขข้อข้องใจเรื่องที่คุณแม่หลังคลอดหลายๆคนอยากรู้ หรือบางคนอาจจะกำลังประสบกับปัญหานี้อยู่นะคะ นั่นก็คือปัญหาการมีเพศสัมพันธ์หลังคลอดแล้วมีอาการเจ็บ หรือหลังคลอดแล้วมีอะไรกับแฟน มีอาการเลือดออก แบบนี้ผิดปกติหรือเปล่า หรือว่ามีเพศสัมพันธ์เร็วเกินไป เพศสัมพันธ์ครั้งแรกหลังคลอดควรเริ่มมีได้เมื่อไหร่ อีกนานไหมที่ร่างกายของคุณผู้หญิงหลังคลอดจะกลับมาเป็นสภาพเดิม เหมือนตอนก่อนตั้งครรภ์ เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ หลายๆคู่นะคะ ไม่ได้กุ๊กกิ๊กกันมาเป็นเวลานานตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ บางคนเนี่ยกลัวว่าจะทำให้คุณแม่เจ็บหรือว่ามีการแท้งบุตรได้ บางครอบครัวก็ไม่ได้มีอะไรกันเลย ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนกระทั่งคลอดนะคะ คุณผู้หญิงหลายๆคนก็คงจะเกรงใจคุณสามีอยากจะกลับมามีเพศสัมพันธ์แล้ว แล้วตอนไหนล่ะคือการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยหลังคลอดจริงๆแล้วคุณแม่หลังคลอดสามารถกลับมาเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้ในช่วงประมาณ 5-6 สัปดาห์หลังคลอด แต่ทางที่ดีและเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่นะคะ ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะ คุณแม่ควรจะไปให้คุณหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อน โดยเฉพาะบริเวณแผลไม่ว่าจะเป็นแผลฝีเย็บที่คลอดเอง หรือว่าแผลผ่าตัดคลอด ว่าแผลนะคะหายดีหรือยัง หรือว่าตรวจเช็คนะคะว่าปากมดลูกปิดแล้วหรือยัง เลือดหยุดไหลหรือยัง ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ คุณหมอก็จะนัดคุณแม่มาตรวจหลังคลอดเมื่อประมาณ 6 สัปดาห์ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การกลับมามีเพศสัมพันธ์หลังจากคลอดนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของคุณแม่ด้วย ว่าคุณแม่นะคะ พร้อมหรือยัง เพราะว่าคุณแม่บางคนนะคะ อาจจะยังไม่พร้อมยังกลัวหรืออาจจะเหนื่อยจากการดูแลลูกจนไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งปัจจัยต่างๆทางด้านอารมณ์ของคุณแม่นะคะ มีผลอย่างมากต่อการมีเพศสัมพันธ์หลังคลอดค่ะ ปัญหาหนึ่งนะคะ ที่คุณแม่หลังคลอดหลายๆคนเจอโดยเฉพาะคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาติ ก็คือเมื่อมีอะไรกับแฟนหลังจากคลอดนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วมีอาการเจ็บมากใส่ไม่เข้า จนบางคู่นะคะ ต้องล้มเลิกภารกิจครั้งนั้นไปก่อน ซึ่งคุณแม่หลายๆคนก็คงมีความวิตกกังวล แล้วก็มีข้อคำถามในใจนะคะว่าแล้วร่างกายของเราเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติไหม แต่คุณแม่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ คุณแม่หลังคลอดโดยส่วนใหญ่ก็จะประสบกับปัญหานี้ค่ะ ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้จากหลายๆปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ 1 คือแผลยังไม่หายดี การที่คุณแม่มีเพศสัมพันธ์หลังคลอดแล้วมีอาการเจ็บนะคะโดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดที่คลอดตามธรรมชาติ อาจจะเกิดจากการที่แผลตอนคลอดน้องนะคะ ยังไม่หายดีค่ะ ก็ให้คุณแม่นะคะ ลองสำรวจดูบริเวณแผลฝีเย็บ ว่าแผลนะคะ หายดีหรือยัง ยังมีเลือดออกอยู่ไหม ถ้าหากว่ามีเลือดออกขณะมีเพศสัมพันธ์ก็ควรจะหยุดการมีกิจกรรมไว้ก่อนค่ะไม่ว่าเลือดนั้นนะคะจะออกจากแผลหรือว่าเป็นเลือดที่เกิดจากน้ำคาวปลานะคะก็ควรจะหยุดไว้ก่อนค่ะ 2. เกิดจากน้ำหล่อลื่นไม่พอซึ่งการที่คุณแม่มีเพศสัมพันธ์หลังคลอดแล้วมีอาการเจ็บนะคะอีกประการหนึ่งก็อาจจะมาจากการที่น้ำหล่อลื่นนะคะไม่เพียงพอซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเกิดจากความเครียดวิธีการแก้ไขนะคะก็คือใช้สารหล่อลื่นเป็นตัวช่วยค่ะและ 3 เกิดจากความเครียดซึ่งคุณแม่หลังคลอดหลายๆคนนะคะก็อาจจะมีความเกรงใจคุณสามีไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มานานๆก็เลยฝืนใจให้ลองให้เขามีนะคะทั้งที่สภาพจิตใจของตัวเองก็ยังไม่พร้อมนะคะจึงอาจทำให้สอดใส่ไม่เข้าเกิดเป็นอาการจิ๋มล็อกค่ะหรือไม่มีน้ำหล่อลื่นซึ่งจริงๆแล้วคุณแม่ไม่ควรจะฝืนนะคะก็ควรจะพูดคุยกับคู่ไปตรงๆค่ะ รอให้ร่างกายและจิตใจนะคะพร้อมก่อนค่ะจะได้มีเพศสัมพันธ์อย่างมีความสุขนะคะราบรื่นแล้วก็ไม่เกิดความเจ็บปวดค่ะ ถึงแม้ว่าอาการเจ็บในการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกหลังคลอดจะเป็นอาการที่พบได้เป็นปกตินะคะแต่ถ้าหากว่าคุณแม่ยังคงมีอาการเจ็บถึงแม้ว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีเลือดออกจากช่องคลอดแผลไม่หายสักทีนะคะถึงแม้ว่าจะคลอดน้องมาเกิน3เดือนแล้วนะคะหรือมีของเหลวกลิ่นเหม็นไหลออกมานั่นอาจจะแปลว่าช่องคลอดมีการติดเชื้อควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ ถ้าหากว่าคุณแม่นะคะสภาพจิตใจสภาพร่างกายพร้อมแล้วแต่คุณแม่ก็ยังคงมีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์อยู่สามารถหาตัวช่วยได้ค่ะ1นะคะก็คือเจลหล่อลื่นเจลหล่อลื่นจะสามารถช่วยลดอาการระคายเคืองสามารถช่วยให้สอดใส่เข้าไปง่ายขึ้นค่ะแต่การเลือกใช้เจลหล่อลื่นนะคะก็ต้องศึกษาในรายละเอียดดีๆนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่จ๋าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการเลือกใช้เจลหล่อลื่นค่ะ2อาจจะใช้นิ้วเป็นตัวนำไปก่อนค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่ารีบอาจลองใช้นิ้วสอดเข้าไปในช่องคลอดดูก่อนแต่อย่าลืมนะคะล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะเพื่อดูความพร้อมสำหรับการมีเพศสัมพันธ์นะคะว่ามีหรือยังนะคะทำให้แน่ใจนะคะว่าจะไม่มีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ 3 ค่ะทำใจให้สบายบางครั้งนะคะอาการเจ็บในขณะที่มีเพศสัมพันธ์หลังคลอดอาจจะเกิดจากความเครียดของคุณแม่หลังคลอดเองค่ะกังวลว่าจะเหมือนเดิมไหมสามีจะพอใจไหมจะเจ็บไหมพอกังวลมากๆเข้านะคะสภาพจิตใจก็ไม่พร้อมค่ะก็เลยส่งผลให้น้ำหล่อลื่นไม่พอดังนั้นนะคะคุณแม่อย่าไปเครียดเยอะอย่าไปกังวลเยอะค่ะปล่อยไปตามธรรมชาติ 4 ใช้วิธีการขมิบ การฝึกขมิบคือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อช่องคลอดค่ะนอกจากจะช่วยให้น้องสาวของเรากลับคืนสู่สภาพเดิมได้เร็วแล้วนะคะยังช่วยให้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายสามีพอใจด้วยค่ะการฝึกขมิบนะคะทำได้บ่อยๆเลยค่ะ ทำบ่อยๆ ยิ่งบ่อยยิ่งดีค่ะ 5 คือการไปพบแพทย์ค่ะ เพราะโดยปกติแล้วนะคะ อาการเจ็บหลังคลอดเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น โดยเฉพาะเมื่อหลังคลอด 3 เดือนไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าผ่านไปเกือบปีแล้ว อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ยังมีอาการเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ก็อาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยให้ละเอียดต่อไปค่ะ ไม่ต้องอายคุณหมอนะคะ รีบทำให้ร่างกายของเรากลับคืนสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ มีข้อมูลดีๆ ก็จะเอามาแบ่งปันมาแชร์กันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย